บันเทิงมื้อเที่ยง
แชะ แชะ โอ้ย selfie คนเดียวไม่สนุกเลยคุณผู้ชม selfie กับคนนี้ดีกว่า แชะ
แชร์
เจ้าของเพลงแชะแชะนะคะลาดาอาร์สยามค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ โอ
และแล้วเธอ
้
และแล้วเราก็มีเพลงสำหรับการ selfie ของเราแล้ว
ใช่ฮะชื่อเพลงว่า
นะคะ
แชะแชะอยาก selfie กับเธอค่ะ
เอ่อ
ค่ะ และแนะนำศิลปินน้องใหม่ของเราด้วยนะคะน้องลาดาอาร์สยามสาวน้อยวัยทีนโอ้เห็นแล้วต้องว้าว
ครับ เนาะนะฮะอ่าใครที่ฟังเพลงของเธอคงได้ฟังบ้างแล้วนะครับผมนะผ่านทาง
ค่ะ
YouTube อาสยามมิวสิกเอ่ยแปดสิบแปดจุดห้าเอ่ยหรือว่าทาง
ค่ะ
ไลน์ Music เอ่ย
ค่ะ
อยากเจอตัวจริงซะเหลือเกิน
ก่อนที่จะไปพูดถึงงานเพลงต้องบอกก่อนว่าหนูมีดีกรี
เออ
เพราะว่าไปประกงประกวดอะไรมาใช่ไหมคะ
ค่ะ มิสทีนไทยแลนด์ค่ะปีสองพันสิบสามค่ะ
อ๋อ
อ๋อ ปีนี้อายุกี่ขวบแล้วคะ
ค่ะ ตอนนี้สิบแปดขวบค่ะ
อ๋อ
เรียกเรียกเรียกลุงได้นะคะ
อุ๊ยลุงเหรอคะ
ฮะนี่ก็ป้าก็ได้
ค่ะ
โอ้ตาย
แรงเออ
อ่าอ่าด้วยได้ตำแหน่งมาด้วย
มิสเอ่อมิสสมาร์ททีนค่ะ
อื
อ๋อประกวดมิสทีนมาด้วยพี่ก็มิสทีนเหมือนกันแต่ช่วงหลังไม่ค่อยได้ขายละ
ม
โอ้เหรอคะ
ไม่มีเวลา
โอ้
เออ ไม่ยอมจ่ายตังค์อะ
ใช่ใช่
ออเดอร์ของนะคะ แต่ไม่
ค่ะ
<laughs> ไม่ไม่จ่ายตังค์
จ่ายตังค์ พอเธอะไม่ใช่อย่างนั้น
อ่า
นี่เขาผ่านเวทีประกวดมานะ
ครับ
ค่ะ
คะ แต่ไม่น่าเชื่อว่าอยู่ๆก็พลิกบทบาทจากการประกวดมาเป็นนักร้อง
อ่า
คือนักร้องเนี่ยเริ่มมาตั้งแต่ตอนประมาณหกขวบแล้วค่ะเพราะว่าคือเกิดจากที่ป๊าป๊าค่ะ
โอ้ ครับ
ค่ะ
ทำงานนอกบ้านกับคุณแม่ตลอดแล้วอยากอยู่กับลูกไม่มี
อืม
ครับ
เวลาอยู่กับลูกก็เลยจับลูกร้องเพลงซะเลย
อ้าว
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะโดยที่ไม่รู้ว่าลูกฉันจะร้องได้หรือร้องไม่ได้ค่ะก็คือ
แล้วร้องได้ไหมอะ
เออ
ก็ร้องได้ค่ะไม่กลัวเวทีก็ขึ้นก็คือขึ้นเลยหกขวบ
ตอนนั้น เออ
ค่ะ
อ๋อ
คือด้วยความที่พื้นฐานคือมันติดตัวมาแล้ว เป็นคนกล้าแสดงออก
ใช่ค่ะ
อืม
ชอบร้องเพลง
ค่ะ
อ่า แล้วเป็นมาเป็นไปมาร้องเพลงแนวลูกทุ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เริ่มมาจากลูกทุ่งเลยเพราะเราเกิดในครอบครัวศิลปินลูกทุ่งอยู่แล้วค่ะ
ครับ
อ๋อ
ก็เป็นมาเรื่อยๆเลยจนเอ่อมาประกวดรายการเสียงสวรรค์พิชิตฝัน
อ่าช่อง
อืม
เป็นเป็นธีมรวมญาติคนดังค่ะ
แปด เออ
แล้วก็มีผู้ใหญ่ที่เห็นแววว่าโอเคแล้วก็เลยเรียกเข้ามาเอ่อคัดเป็นศิลปินฝึกหัดก็เป็น
อืม
ครับ
ศิลปินฝึกหัดอยู่ประมาณหนึ่งปีค่ะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็จนได้ทำเพลงนี้แหละค่ะ
แล้ว
อ๋อ
แล้วแล้วชื่นระหว่างการประกวดอย่างเราเคยประกวดเวทีความงามมาใช่ไหมคะ
อืม
ค่ะ
กับเวทีร้องเพลงชอบแบบไหนมากกว่ากัน
ชอบร้องเพลงมากกว่าค่ะ
อืมไม่ตัวเองใช่ไหม
เออ
มันศิลปินมันเป็นตัวของตัวเองอะค่ะแล้วก็ให้คนอื่นชื่นชอบแต่ความเป็นนางงามหรือเป็นอะไรก็คือมันไม่ได้ว่าแต่ว่ามันจะเหมือน
ครับ
pattern เดียวกันใช่ค่ะแต่
อืม
อืม
ถ้าเกิดงี้คือตัวตนของเราเต็มที่
เออเป็นตัวของตัวเอง
เออ
ใช่ค่ะ
เออ
หลังจากเข้ามาเป็นศิลปินฝึกหัดบ่มความสามารถต่างๆ
ครับ
ฝึกฝนตัวเองประมาณ
ค่ะ ประมาณ
หนึ่ง
หนึ่งป
หนึ่ง
ปี
ี
ปีค่ะ
ออกซิงเกิลแรกในชีวิตเลยใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ค่ะ
เพลงนี้ชื่อเพลง
แชะ แชะ (อยากเซลฟี่กับเธอ)
เป็นงานเพลงแนวไหนยังไงคะ
เออ
แนวเพลงสนุกเลยค่ะเป็นลูกทุ่งเทคโนค่ะ
ครับ
เป็นป๊อป
ฮะ
อืม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยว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 พี่ติดใจตรงลูกทุ่งเทคโน
ปกติจะมีลูกทุ่งป๊อปอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ลูกทุ่งอะไรนะ
เออ
บางคนเขาจะเรียกเป็นไทย อี ดี เอ็ม เลยค่ะ เพราะว่าเพลงเราค่อนข้างจะตืดตืดแรงอยู่ค่ะ
เออ คือแนวอี ดี เอ็ม มาแรงมากไงตอน
เออ
ใช่ค่ะ
เออเออ
นี้
ก็ต้องผสมผสานเข้าไป
ใช่ค่ะ
เออ
ใครเป็นคนทำเพลงให้อะ
พี่ปูชิมิค่ะ เกียงเอ่อพี่กำแพงเกรียงไกรธรณีค่ะ
อ๋อปูชิมิอีกแล้ว
คนนี้อีกแล้ว คนนี้อีกแล้วนี่ แนวใหม่แนวบุกเบิกต้องเป็นคนนี้นะพี่ปูชิมิซึ่งก็มีผลงานหลากหลายนะคะ
เออเออต้องพี่ปูอืม ใช่ฮะ
สร้างผลงานเพลงดังๆให้กับศิลปินหลายคนเช่นน้องใบเตยนะ
ใช่บลูเบอร์รี
ค่ะ พี่
ต้องรอ
่
จ๊ะ
อ
อืม นะฮะ
นะคะ
ค่ะ
อ่ะ
วันนี้มาทำงานเพลงให้กับลาดา
ค่ะ
ครับ
ก่อนอื่นเลยพอพี่ปูเลือกเราแบบเฮ้ยน้องคนนี้แหละจะทำงานเพลงให้คนนี้ตื่นเต้นไหมคะ
เอาคนนี้แหละ
ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าที่จริงแล้วคือ จะมี produce แบบทั้งทั้งทั้งบริษัทเลยค่ะ ทั้ง
อืม
อืม
ฟรีแลนซ์ทั้งอะไรเข้ามาดูเรา
ค่ะ
แล้วก็เลือกเราไป
อืม
แล้วพอเป็นพี่ปูชิมิคือเรารู้สึกว่ามันเป็นแนวของเราด้วยที่ชอบร้องเพลงสนุกอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
เออ เออ เออ
ใช่ละ
ก็เลยบอกโอเค
อ่ะ ตอนที่ได้ยินเพลงนี้ครั้งแรกอะ
ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างอะตอนเขาเอาโจทย์เพลงนี้มาให้ฟังอะ
ตอนแรกฟังฟังเป็น concept ก่อน
อืม
อืม
selfie อ๋อเรารู้สึกว่าอืมมันเป็นเรื่องใกล้ตัว
อ่
อ่า
เราแล้วก็ใกล้ตัวทุกคน
า ค่ะ
แล้วพอยิ่งฟังยิ่งฟังดนตรีก็รู้สึกชอบค่ะ
อ่า
คือมันเป็นเพลงที่สนุกแล้วก็ยิ่งมีท่อนที่เป็นแหล่
ฮะ
เออ มีแหล่
ใน
ใช่ค่ะ
ด้วยเหรอ
ในเพลงมีแหล่ด้วย
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เออซึ่งแหละสำหรับตัวลาดาเองถือ
อืม
ค่ะ
ว่ายากไหมคะการแหล่
อืมก็คือลาดาก็ยังแหล่สดแบบแบบแบบไม่ไม่ไม่ได้แหล่สดแต่ว่า
อืม
ถ้าเกิดแต่งมาเลยเงี้ยก็คือแหล่ได้แล้วก็เป็นคนค่อนข้างที่จะจำไวค่ะ
โอ้โหเ
จริงเหรอ
ก็ไม่ยากเท่าไหร่
ป็นคนมีความสามารถไง เอ
ไม่คือ
<laughs>
อ
เราสิ่งแรกที่เห็นไงกับเด็กคนนี้สิ่งแรกคือเราประทับใจในเรื่องของบุคลิกหน้าตาท่าทาง
อืม อืม อืม
คือมันมันมันโดดเด่นมาก
ใช่ครับ
พอบอกว่ามีความสามารถในเรื่องของการร้องเพลงแล้วมากไปกว่านั้นคือการร้องเพลงที่เป็นแนวไทยอ่ะแนวไทย
เออ มันยิ่ง
ค่ะ
แท้ๆ
ดูเลอค่าเข้าไปอีกเนาะ
เออน่าสนใจมากๆนะคะแต่แน่นอนว่าเพลงนี้คุณจะได้ดูมิวสิกวิดีโอที่นี่ที่แรก
ฮะ ครับ
ค่ะ
แน่นอนนะคะ
อืมฮึ
ซึ่งเนื้อหาเพลงก็เป็นเพลงฟังง่ายๆสบาย
ใช่ค่ะสนุกค่ะ
ครับเนื้อหาเพลงเป็นยังไงอะทำไมต้อง
ๆค่ะ
selfie selfie คืออะไร
selfie ก็เป็นการถ่ายรูปใช่ไหมคะแล้วเรารู้สึกว่าแบบเรา
ครับ
selfie คนเดียวก็แล้ว act นู้น act นี้ก็แล้วถ่าย
อืม
เออ
กับเพื่อนก็แล้วมันมันก็ไม่ work
อ่
เออ
ก็เลยแบบ
า
เจอผู้ชายคนนี้อืมเราอยาก selfie กับ
เอ
เอ
เธอ
ออยากเข้าไปขอ
อ
ค่ะ
ถ่ายรูปด้วยอย่างเงี้ยเห
แต่แต่มัน
ใช่ค่ะ
รอ
เป็นเพลงที่เข้าอกเข้าใจคนที่แบบ ฉันอยากจะถ่ายรูปกับคนที่ฉันปลื้มมา
เออ
ใช่ใช่
เออประมาณนี้
เออ
ค่ะ
สนิทต้องกล้องหน้าเออ
เออเออ อ่าอัน
อ่า
เอ้แต่เห็นหน้าคุ้นๆคล้ายๆน้องกฤษเลย
นี้
ใช่ค่ะพี่กิตค่ะน้องชายพี่กระแตอาสยามค่ะ
ใช่ไหม เขาเต้นเก่งมาก
อ๋อ
ใช
นะคนเนี้ย
่ค่ะ
อ๋อนี่กริดมาร่วมงานในมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับผม
งั้น
รู้สึกดีมาก
งั้นแสดงว่าถ้ามีกฤษมาอย่างนี้เราก็ต้องได้โชว์สเต็ปแดนซ์
ต้องเต้นเนาะ
ๆใช่ค่ะมีเต้นค่ะมีเต้น
อ๋อ
มีเต้นคู่ไหมคะแบบแบบโชว์แบบ
มีค่ะค่ะมี battle เล็กน้อยค่ะ
อ๋อ
เออเอออ่ะเดี๋ยวเราจะได้ชมกันแบบเต็มๆ
ค่ะ
ค่ะ
แน่นอนในบันเทิงมื้อเที่ยงนั่นเองนะครับผมนะฮะ ตอนนี้ก็อันนี้ได้พี่กู่มากำกับด้วยป่ะ
ใช่ค่ะ
นะฮะ
ใช่ค่ะ
แอบเห็นนิดหน่อยภาพเบื้องหลังทีมงานเอามาให้ดูมันจะเป็นแบบชุดที่มันอลังการมากๆเลยอ่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อันนั้นคือคือเป็นชุดอะไรยังไงอ่ะ
ชุดในท่อนแหล่ค่ะเป็นชุเป็น part ลูกทุ่งค่ะ
อ๋อเหรออ๋อ เออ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 
ค่ะค่ะ
น่าสนใจว่ามีท่อนแหละในเนื้อเพลงด้วยนะคะ
เออเออ อืม
ค่ะ
อืม
จริงๆแล้วเป็นคนเต้นได้อยู่แล้วหรือว่ามาฝึกใหม่คะ
ก็มีพื้นฐานมาอยู่นิดหน่อยค่ะ ก็คือไม่
ค่ะ
ฮะ
เคยเรียนแบบจริงๆจังๆแล้วก็จนมาเป็นศิลปินฝึกหัดก็ได้เรียนเพิ่มค่ะ
ครับ อืมเออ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 
อื มนะคะ ซึ่งงานเพลงนี้นะคะจะบอกว่ากระแสดีมากตั้งแต่ปล่อยทางวิทยุ
ครับ ครับ
ตั้งแต่ยังไม่มี
ค่ะ
เอ็ม วี ซึ่งวันนี้คุณจะได้ดูครั้งแรกอะนะ
ครับ
ค่ะ
ก็มีคนขอทาง เอส เอ็ม เอส ทางสบายดีทีวีมาเยอะมากๆเลยทีเดียวอดใจรอสักครู่หนึ่งนะคะ
อืม
ครับ
แต่ลาดามาทั้งทีไม่
อืม
ค่ะ
ได้มาตัวเปล่า
ครับ
เออ
เราฝากของมาให้ด้วย
เป็นเป็นสาวยุคใหม่ไอทีนางก็เอาอะไรมาให้นะเมื่อกี้อยู่ไหน
นี่ไง
อ๋อนี่ค่ะ
นี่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 อันนี้ใช่ไหม
เน่ ใช่ไว้ฟังเพลงไว้ด้วยเวลาแบบทุกที่ทุกเว่ลาไงได้ฟัง
ค่ะ ใช
อ่า
เพลงของลาดาไปด้วยอย่าง
ค่ะ
อื
เงี้ยเนาะนะฮะใครอยากได้ก็ผมง่ายๆฮะก็ส่งประเด็นของเรามาแล้วกันนะครับผมว่าคุณอยาก
ม
selfie กับจุดจุดจุดอ่าอยาก selfie กับใคร
เออพร้อมลายเซ็นด้วย พร้อมลายเซ็นด้วยซึ่งลายเซ็นเซ็นยากมากนะคะ
ค่ะ
ทำไมฮะ
มันอยู่ลึกมาก
มันอยู่ข้างใน
<laughs>
คือนางเซ็นจับปลายปากกาแล้ว
อย่างนี้เลย
ใช่ ยากมากเอาใครอยากได้รีบส่งมาละกันนะครับผมแล้วก็ของชิ้นนี้จะเป็นของคุณไปด้วยเลยนะฮะ
อย่างเงี้ย ค่ะนะคะเอาล่ะค่ะศิลปินคนนี้นะคะถึงแม้ว่าเธอเป็นศิลปินหน้าใหม่นะคะแล้วเธอมีความโดดเด่นในเรื่องของหน้าตาและรูปร่างก็จริงค่ะแต่อีกหนึ่งอย่างที่เธอมีความสามารถก็คือการร้องเพลง
อ่ะ ครับ ใช่
และน่าชื่นชมจริงๆกับเด็กยุคใหม่ที่เธอสามารถร้องแหล่ได้ด้วย
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเราไปดู เอ็ม วี นี้พร้อมๆกันครั้งแรกในโลกเลยดีกว่านะคะจากลาดา
ครับ
อาร์ สยามกับงานเพลงที่มีชื่อว่า
แชะ แชะ (อยากเซลฟี่กับเธอ)ค่ะ
บันเทิงมื้อเที่ยง
โอ้ยใส่ใส่น่ารักมากเลยอ่ะ
โอ้โห
ค่ะ
ดูเป็นวัยรุ่นมาก
เออดูเป็นวัยเรามากเลยอ่ะ
โอ้ดู อี ดี เอ็ม ดู อี ดีเอ็มตืดตืดตืด
<laughs> เออเออเออเก๋ๆอ่ะ
แต่ชอบที่สุดคืออะไรรู้ไหมดูอี
ตอนไหน
ดี เอ็ม อี ดี เอ็ม ชอบที่สุดคือตอนแหล่
เออ มันดูฟิวชั่นดีเนาะเออเออ
เอ อดูแบบปรับโหมดปุ๊บแต่ไม่สะดุดอ่ะ
ฮะ ลงตัว
รู้สึกแบบว้
ค่ะ
อื
าวอย่างงี้
ม และสิ่งที่ว้าวที่สุดนะคือการที่น้องร้องแหล่ได้นี่แหละ
คือ นั่นสิ
เออ
พี่อยากฟังสดๆอ่ะ
ได
ท่อนแห้ล่
ค่ะ เอานิดๆนะคะ
อืม
นิดๆค่ะ
อ่าค่ะ
ถ่ายรูปเดียวๆมันเปลี่ยวราอยากชวนเธอมาอยู่ข้างๆกัน ฉันคงสุขใจใกล้เธอทุกวันหน้าตาเบิกบานเท่าจานดาวเทียม
โอ้ยนี่ที่โรงเรียนสอนเหรอหรือยังไงอ่ะ
ว้า ย
เปล่าค่ะเปล่าค่ะ
มีเหรอแกวิชาวิชาแหล่
วิชาแหล่
<laughs> ไม่มีเดี๋ยวนะน้องอยู่ม
เออ
หก ใช่ไหมฮะ
ม หกค่ะ
โรงเรียนอะไรคะ
มัธยมประชานิเวศค่ะ
โอ้เออเออเออ
ค่ะเอ่อคือที่มัธยมประชานิเวศสอนแหล่
สอนแหล่
เดี๋ยวไม่ใช่
ไม่มีไม่มี
คือร้องแหล่ได้ดีมาก
ไม่มีค่ะ
อืม
ค่ะ
ใครสอนคะ
คุณพ่อค่ะ
อ๋อเห
คุณพ่อสอน
ใช
รอ่
เหรอคะ
ค่ะใช่ค่ะ
เออคุณพ่อเขาสอนนี่คุณพ่อเขาสอนเราหน่อยไหม
เอาไหม
ให้คุณพ่อเขาสอนเราหน่อยเนาะ
เออลองคุยกับคุณพ่อเขาดูเนาะว่าสอนลูกคนนี้ยากไหมเนาะ
เอ อ อยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะคุณพ่อน้องลาดาค่ะะ
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมบุญทนคนหนุ่มครับ
อ้าว
อ้าว
เราอยากคุยกับคุณพ่อน้องลาดาครับคุณอาบุญโทนยังไง
แล้วขอสายคุณพ่อลาดาค่ะคุณอาบุญโทน
ก็เนี่ยครับ
อ้าว
เอาเหรอเอาเหรอ
อ้าวเหรอ
ค่ะใช่ค่ะป้าป๊าบุญโทนคนหนุ่มค่ะ
เอาเห
อ้าวเหรอ
ใช่
รอ
เอาก่อนอื่นยินดีนะคะลูกสาวสวยมากเลยค่ะ
<laughs> สวัสดีครับคุณอาบุญโทนครับ
สวัสดีค่
ป้าสวัสดีค่
สวัสดีค
ะ
ะ
รับสวัสดีครับ
ครับ
ถ่ายทอดวิชาแหล่ให้น้องตั้งแต่กี่ขวบคะเนี่ย
อ๋อตั้งแต่จำความได้อะครับเขาก็ไปดูผมร้องเพลงอะฮะ
อ
อ๋อแล้วก็เอื้อนเอ่ยเจ้ยแจ้วออกมาเองอย่างเงี้ยเหรอคะ
ื ม
คือคือเราก็ต้องสอนเขาเป็นเป็นอะไรนะเขาเรียกเป็นเป็นหลัก
ครับ
ค่ะ ส่วนหนึ่งคือลาดาก็ก็ก็มีพรสวรรค์ติดตัวมาด้วยใช่ไหมคะ
มีความสามารถเนาะ
ก็เขาเป็น ยังไงอะ คือเขาเป็นเขาเป็นสายเลือดเราอะเนาะ
อืมครับ
ค่ะ
อืม
ก็บอกอะไรก็รู้สึกว่าจะทำได้อะ
อืม ทำได้หมดเออ
เออ ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นไง
แต่ถามคุณพ่อนิดนึงในฐานะที่คุณพ่อก็เดินบนเส้นทางของงานดนตรีมามาหลายสิบปีนะคะทีนี้วัน
ครับ
ใช่
นี้ลูกสาวมีซิงเกิลเป็นของตัวเองแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
เออรู้สึกเหมือนเหมือนผมได้ได้ออกเทปม้วนแรกชุดแรก
โอ้
มวนแรกเลยนะคุณอาบุญโทนบอกมวนแรกเลย
เรียกเป็นม้วนค่ะ
สมัยก่อนเป็นเทปคาสเซ็ตไง
ครับ
ค่ะ
เออผมผมผมอัดเทปชุดแรกรู้สึกดีใจมาก
ครับ
ค่ะ
เหมือนกับว่าเราได้ได้เข้ามาอยู่ในวงการแล้ว
ครับ
แต่แต่ยังไม่รู้เลยว่าจะดังหรือไม่ดังแต่ว่าดีใจไว้ก่อนแล้ว
อืม
ครับ
อืม
น้องลดาคงจะเป็นอย่างนั้นนะผมเข้าใจลูกสาวผมนะ
เออมันเหมือนได้ทำในสิ่งที่เราฝันมานานอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เออ
ใช่ครับ
และในส่วนหนึ่งเขาได้เอางานเพลงที่คุณพ่อเขาแบบสร้างชื่อเสียงไว้อย่างเช่น
อืม
เออเขาเรียกว่าเพลงแหล่ที่เป็นวัฒนธรรมพื้นบ้านเอามาใส่ในเพลงด้วยรู้สึกยังไงบ้างคะคุณบุญโทนก็ถือว่าเป็นต้นแบบหนึ่งของประเทศเราเหมือนกันนะ
อืม
อืมผมรู้สึกว่าเด็กเด็กรุ่นใหม่เนี่ยนะ ถ้าให้รู้จักกับเพลงลูกทุ่งแบบแหล่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยผมว่าก็ก็จะเป็นการซึมซับได้ดีนะ
ค่ะ
เพราะว่าอย่างน้องลดาก็แหล่เนี่ย
อืม
ก็แหล่ในแนวของผมคือ
ครับ
ค่ะ
แหล่ร่วมสมัย
ครับ
อือหือ
เด็กรุ่นใหม่ก็ฟังได้พวกแรปก็ฟังได้พวก
อืม
ป๊อปเด็กอายุเท่าไหร่ก็ฟังได้ฟังแล้วไม่เคอะเขิน
ครับ
ค่ะ
ครับ
ญาติผู้ใหญ่ก็ฟังได้เพราะฟังง่าย
ครับ
อืม
ไม่ต้องมีลูกเอื้อนลูกเล่นอะไรให้มันมันอายอะไรเงี้ย
ครับอืมแล้ว
อือหือ
คือเด็กรุ่นใหม่ถ้าใครไปเอื้อนเยอะๆก็จะอายนะ
ตอน
ค่ะอืม
อืมใช่
ถ้าร้องเหมือนน้องลดาร้องแบบผมเนี่ยจะร้องไปเรื่อยๆเลย
ค่ะ
สวัสดีพี่พี่น้องน้องต่ำให้มาร้องเอากับน้องกวางอะไรเงี้ยเราก็ไล่
อ่า
อ๋อ
เราไปอย่างเงี้ย
ค่ะ
เออนะ
แล้ว
คนจะฟังก็จะชอบ
ฮะ
แล้วส่วนตัวรู้สึกยังไงบ้างคะว่าเอ้ยจากเราเคยเป็นแหล่แท
อืม อื
้ๆแล้ววันนี้ลูกเรามีงานเพลงเช่นเอาดนตรี
ม
อี ดี เอ็ม แนวใหม่เข้ามาอย่างเงี้ยค่ะคนคนยุคยุค
เข้ามาเกี่ยวด้วย
ผมรู้สึกว่า
อย่างคุณมณฑลคิดยังไง
อ่าทุกอย่างฮะโลกใบนี้ตราบใดที่โลกยังหมุนอยู่ทุกอย่างต้องมีการพัฒนาครับ
ครับ
อืม
ค่ะนะคะ
ครับคุณอามีอะไรอยากฝาก
เพราะว่าเพราะว่าเพลงเนี่ยมันมันมันไม่มีจุดจบมันไม่มีไม่มันไม่รู้ว่าจะ
ครับ
มันไม่รู้ยังไงคือเพลงมันจะไปเรื่อย
ค่ะ
ครับ
ถ้ามันอยู่ที่เดิม
ครับ
ๆพัฒนาไปเรื่อย
มันก็ไม่เกิดการพัฒนาและสิ่งแปลกใหม่ใช่ไหมคะ
เนาะ
ใช่
ครับคุณอาบุญทนมีอะไรอยากจะฝากถึงลูกสาวคนนี้ไหมฮะ
อืม
โอ้ยผมอยากจะฝากให้เขาเนี่ย เอ่อทำตัวให้แบบเหมือนวันที่เรายังไม่ได้เข้าวงการเนี่ย
ครับ
พอเราเข้าวงพอเราเข้าวงการแล้วเราก็ต้องทำตัวให้เหมือนตอนที่เราอยู่บ้านหรือทำสบายๆรู้ผู้
ค่ะ
อืม
หลักผู้ใหญ่ รู้การวางตัว
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นที่รักของแฟนคลับแฟนเพลงทุกท่านเจอหน้าแฟนคลับแฟนเพลงลูกสาวผมนี่ ง่วงๆอยู่ในรถลงมานี่ยิ้มแต้เลยล่ะ
<laughs> รัก
<laughs>
จะจะ
เอออ่าแล้ว
กันค่ะ
จะเป็นอย่างเงี้ย
น้องลาดามีอะไรฝากถึงคุณพ่อไหมฮะ
โอ้ก็ คือช่วงเนี้ยจะแยกกันทำงานโดยที่ เราทำงานมาด้วยกันมาตั้งแต่หกตั้งแต่น้องหกขวบอะค่ะแล้วแบบ
ครับ อืม
ป้าก็ชอบแอบน้อยก็แบบว่าอืมลูกไปทำงานคนเดียวเขาเหงาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็อืมไม่ต้องเหงาเดี๋ยวพี่ทำงานเลี้ยงเอง
อ่า
น่ารักมากเลยอะ
<laughs> ถึงคราวลูกแล้ว
ใช
เออดีจังเลย
นะเออ่ เออตอบแทนบุญคุณกันเออเก๋จังนะ
พร้อมมาก
ค่ะ
ฮะ
วันนี้วันนี้ขอบคุณคุณบุญโทนมากนะคะ
อ่ะ
อ่ะ
อ่า
อ้าว
อาจจะสายตัดไปแล้วเรียบร้อยนะคะ
ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ
บุญโทนคนหนุ่มคุณพ่อของน้องลาดานั่นเองค่ะ
ใช่ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นจริงๆเลยนะฮะ
ขอบคุณค่ะป๊า
พอฟังแล้วชื่นใจอ่ะ
ค่ะ
มันเหมือนได้คำสอนจากคนคนยุคหนึ่ง
อืม ใช่
นะคะ แล้วก็ถ่ายทอดสู่คนอีกยุคหนึ่ง แล้วคน
ใช่
ใช่
ยุคนี้ก็ไม่ได้ทิ้งไปก็เห็นคุณค่าของมันของสิ่งนั้นนะคะ
ใช่แล้ว นะครับผมอ่าลาดาสยามครับวันนี้มีซิงเกิลแรกของตัวเองแล้วนะครับฝากผลงานกับชาวสบายดีทีวีกันหน่อยฮะ
ค่ะ ค่ะก็ขอฝากเพลงแชะ แชะ (อยากเซลฟี่กับเธอ) นะคะไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกซอกหลืบซอกเล็กของพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะแล้วก็สามารถดูที่สบายดีทีวี แปดสิบแปดจุดห้า สบายดีเรดิโอค่ะแล้วก็ YouTube อาสยามมิวสิกแล้วก็
ครับ
ไลน์ Music ค่ะ
คร
ค่ะ ซึ่งเดี๋ยวั
และ
บ
อีกสักครู่จะไปสัมภาษณ์
ค่ะ
ที่วิทยุต่อใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ขอฝากละครด้วยค่ะมนรักอสูรทางช่องแปดค่ะรับบทเป็นอ้อยค่ะ
ครับ ครับ เออ
ใช่ค่ะ
อ่ะเร็วๆนี้
on air เมื่อไหร่ยังไงคะ
on air เดือนมกราค่ะ
โอเค
ครับ
ทางช่องแปดนะจ๊ะ
อ่ะ ใช่แล้วจากประเด็นที่ถามไปนะครับผมว่าคุณอยาก selfie กับใครเนี่ยวันนี้มีคนส่งมาเยอะเลยฮะอ่ามีใครบ้างน้องลาดา
อ๋อ อยาก selfie กับน้องลาดาและอาบุญโทนคนหนุ่มค่ะเป็นพ่อลูกที่น่ารักเจอที่ไหนเรียกดังๆเลยนะคะเดี๋ยวให้เซลฟี่
ครับ อ่ามีอะไรอีกฮะ
เออ
อยาก selfie กับครอบครัวพอไม่มีเวลาให้เลยอืมกลับบ้านนะคะอันนี้ต้องกลับ
เออจริงจริง
ปีใหม่
บ้าน
ฮะ
เนาะกลับบ้าน
ใช่ค่ะแล้ว
ครับ
อืม
ก็ขอ selfie กับเอ่อพี่จ๊ะพี่กระแต
อ๋อ
อืม แล้วก็ selfie กับน้องลาดาเรียกดังๆค่ะขอร้องเรียกดังๆลาดา
เออนะฮะอ่ะ
เรียกดังๆนะคะ
ค่ะวันนี้ลาดาก็เลือกประเด็นโดนใจหนึ่ง
โอเคค่ะ
อ่ะ
ข้อความนะครับผมนะฮะที่จะได้รับนี่เลยของที่ระลึกจากลาดาไปนะฮะ
นี่อันนี้
อืมเป็น
นี่นะฮะ
อยาก selfie กับน้องลาดาและอาบุญโทนดีกว่าค่ะ เป็นพ่อลูกที่น่ารัก
อ้าวรับไปเลยหูฟังจากลาดาพร้อมลายเซ็นนะจ๊ะ
อ่า นี่ศูนย์เก้าแปดสามศูนย์สี่บันเทิงมื้อเที่ยงนะครับรับไปเลยนะฮะ
อ่านะคะ
อืม
ฝากงานเพลงนี้ด้วยแล้วกันเนาะนะคะ
อืม
ค่ะ
อย่างเราสองคนเองก็ถือว่าเป็นคนยุคกลางเก่ากลางใหม่ค่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ยังฟังเพลงนี้ได้
ใช่ ใช่ใช่
คนยุคคนยุคเก่าก็ฟังเพลงนี้ได้
ใช
คน่ยุคใหม่ก็โยกสนุกสนานกับงานเพลงนี้ได้นะคะชื่อเพลงว่าแชะแชะอยาก
ครับ
อยาก selfie
เซลฟี่กับเธอ
เธอ
ครับขอบคุณด้วยกันครับผมลาดาอาสยามครับขอบคุณมากคร
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณ
ขอบคุณค่
ั
ค่ะขอบคุณค่
บ อ่าใครที่อยากจะ
ะ
ะ
รู้จักเธอเพิ่มเติมก็เดี๋ยวหมุนไปฟังที่ แปดสิบแปดจุดห้า สบายดีเรดิโอตอนบ่ายสองโมงแล้วกันนะค
ค่ะ
ถ้าอยากจะแชะแชะอยาก
รับ
selfie ให้ทำไงเรียกดังๆ
ใช่เรียกเธอดังๆลาดาเรียกดังๆเลย
เรียกดังๆค่ะ
อ่าเดี๋ยวตอนนี้ไปฟังเพลงดีกว่าครับผมเพลงฮิตคุณขอมาครับ
ค่ะ